ผมไปเรื่อง material ปุ๊บ จริงๆมันเป็นส่วนที่สัมผัสเราอยู่ตลอดเวลานะเรื่องที่ผมพูดอยู่เนี่ยถ้าถ้าใครรู้จริงๆมันก็จะมีเรื่อง material ที่คุณจะต้อง approve ในช่วงจังหวะเวลามัน สิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับจากผู้รับจ้างคือเขาจะเสนอแผนเรามา ถูกไหมครับผมว่าหลายๆท่านจะทราบนะเวลาประชุม kick off ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มคุยกันเรื่องนี้แล้วว่า ให้ผู้รับจ้างทำแผนเสนอขออนุมัติวัสดุมา เพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาจะขอเนี่ย มันเป็นไปตามแผนงานที่เราวางแผนใหญ่ไว้ไหมเพราะไม่งั้นมันจะขัดกับเวลาตรงนั้นเนี่ยจะมีผลทันที จริงๆเนี่ยการที่ผู้รับจ้างเสนอมาเนี่ยอันเนี้ยนะครับ เราควรจะส่งให้ผู้ออกแบบดูบางเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นถ้างานโครงสร้างทั่วไปเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนที่ลึกซึ้งมาก เพราะมันเป็นวัสดุที่ที่ที่ไม่เยอะ มันน่าจะเหมือนกับอ่าถ้าไล่กันมีคอนกรีตเหล็กไม้แบบ มีอะไรกันมีน้ำยา มีนู่นมีนี่ไม่เยอะมาก แต่ว่ากรณีที่เป็นงานสถาปัตย์เนี่ยไม่ใช่ สถาปัตย์จริงๆจะมีรายการเยอะมาก และจริงๆเนี่ยผมถึงบอกว่าจริงๆรีบดูเลยนะครับมีงานอะไรที่เกี่ยวกับเขาต้องนำเข้าจากต่างประเทศไหม เพราะพวกนี้มันจะใช้เวลา มันจะไม่ใช่แล้วนะเหมือนกับว่า คุณมาคิดตามที่เขาโน้ตโน้ตเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรจะดูคือเรื่องนี้ อีกอันหนึ่งคือบางทีผู้รับจ้างอาจจะเขียนมาให้เราเนี่ย ตามมุมมองเขาเนี่ยเขาขอมาคิดว่าแค่ยี่สิบรายการ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ ถ้าสถาปัตย์นะครับผมขอให้ส่งให้ทาง ผู้ออกแบบเขาพิจารณาด้วย เขาก็จะไปตรวจแล้วว่าจริงๆแล้วเขาคิดว่าอะไรที่เขาที่ควรจะให้ผู้รับจ้างส่งเพิ่มไหม เพราะจริงๆเรื่องสถาปัตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องความรู้สึกนะครับ มุมมองมันไม่เหมือนกันเพราะงั้นหลายๆอย่างเนี่ยเขายังอาจจะคิดว่าไอ้นี้ต้องขอไอ้นั้นต้องขอแต่โครงสร้างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรไฟฟ้าผมก็ว่าไม่ค่อยมีอะไรนะพวกงานระบบต่างๆมันเหมือนเป็น main equipment อ๋ออาจจะมีต้องมีส่งไอ้เรื่องพวกนี้บางเรื่องแต่ผมว่าอย่างมันจะไม่เท่ากับไอ้พวกนี้จริงๆคุณติ๊กแล้วจริงๆผมอยากให้ส่งผู้ออกแบบเขาดูว่าจริงๆรายการใดที่คิดว่าจะขอเพิ่มไหม สมมุติผู้รับจ้างส่งไว้คุณแค่ยี่สิบรายการ จริงๆผู้ออกแบบยังอาจจะได้มากกว่านั้นนะแต่ถ้าคุณไม่ส่งปุ๊บเราจะไม่รู้ และมันกลายจะเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ย มันกลายเป็นวัสดุที่ดันดันต้องใช้เวลาขึ้นมามันก็จะกระทบทันทีเพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมจะเน้นสถาปัตย์ ผมจะเน้นสถาปัตย์ผมยังเชื่อว่าไอ้พวกระบบพวกอะไรยังน่าจะพอไอ้นี้ได้แต่สถาปัตย์เองเนี่ยมุมมองของเราเองเนี่ยจริงๆเราเองบางทีมันจะเป็นเป็นเป็นงานด้านวิศวะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพอถึงเวลาแล้วเนี่ย ทางผู้ออกแบบเนี่ยเขาอยากจะได้หลายๆอย่างที่มากกว่าที่เราต้องการ แต่ว่าผมเน้นนะว่าจริงๆแล้วเข้าไปดูแล้วเนี่ยยังไงต้องพยายามดูว่าอะไรที่จะต้องนำเข้า และเนี่ยมันจะเป็นหลักเพราะปกติแล้วไอ้ตารางตารางแผนการทำงานเนี่ยเขาจะมีระบุวันเข้าวันส่งของวันอะไรทั้งหมด ผมมีอันนี้มาลองถามดู ปกติผมว่าโยธาน่าจะหลายท่านนะ เราจะเห็นทดสอบที่ไปทดสอบที่สถาบันกลางมา พอเราเห็นตารางนี้เราดูอะไรบ้างเหล็กสิบหกมิล ทดสอบมาโครงการผมใช้เหล็ก เอส ดี สี่สิบ เราดูอะไรกันบ้างครับ ผมเข้าใจว่าช่องที่หนึ่งที่เราจะดูคือช่องนี้ มีใครดูอะไรเพิ่มอีกไหม แต่จริงๆแล้วข้อกำหนดส่วนใหญ่บอกมาคือ ไม่น้อยกว่า สี่พัน ไม่น้อยแล้วจบแล้ว จบ เราต้องดูอะไรเพิ่มกันอีกครับ
ดู
โอเคมีอะไรครับ
ดูหน่วยอะ
ดูหน่วย จริงๆถ้าไปดูในข้อกำหนดนะ บางทีข้อกำหนดของผู้ออกแบบอาจจะคุยกับเราแค่นี้จริงนะ แต่ในฐานะที่เราทำงานเนี่ยผมว่า เราคงดูแค่นี้ไม่ได้ สิ่งที่มีผลต่ออย่างเหล็กเนี่ยมันมีเรื่องระยะยืด ถ้าจริงๆระยะยืดที่สั้นเนี่ย มันจะมีผล ทันที กับอีกอันนึง เรื่องแมสของ เหล็กสิบหกมิล ตอนนี้ในนี้มีโยธาหลายท่านผมถามนิดนึงว่าแมสของเหล็กสิบหกมิลเนี่ย น้ำหนักหนึ่งเมตรต้องหนักเท่าไหร่ครับ มีใครจำได้ไหม อ่าใช่ หนึ่งจุดห้าแปด แต่ตอนนี้เราตรวจได้ว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ เอแสดงว่าอันเนี้ยใช้งานไม่ได้ละ หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆในหนึ่งเมตรมันต้องหนัก หนึ่งจุดห้าแปด แต่ตอนนี้เราได้แค่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ เรารีเจ็คเลยว่าใช้ไม่ได้ เรามีปัญหาทันทีนะครับ ให้กลับไปดูว่าข้อกำหนดในมอกเนี่ยระบุอะไรให้คุณไว้บ้าง ในมอกจะมีระบุนะว่าค่า tolerance ของตรงเนี้ยคือเท่าไหร่ คือคือคือเราเองเนี่ยบางทีไปเปิดแค่ข้อกำหนดของผู้ออกแบบไม่ได้ เราเองจะต้องไปดูเอกสารที่ที่ใกล้ที่มีส่วนในการทำงานผมบอกได้เลยคือในเอกสารรายการประกอบแบบทุกรายการเนี่ยจะระบุไว้มีมาตรฐานเทียบ อะไรเขาเรียกว่ามาตรฐาน ที่ใช้ประกอบในการทำงานที่เนี่ยอย่างวสทเอ่ยมอกเอ่ยหรืออะไรเงี้ยเพราะงั้นไม่ใช่บอกว่าผิดนะครับคุณไปเปิดของผู้แบบปุ๊บแล้วผู้แบบไม่ได้เขียนไว้คุณก็ผ่านแต่เราไม่เคยมาดูเรื่องนี้ คำถามสมมุติว่าตอนนี้มันไม่ใช่เนี่ยมันมีผลกระทบอะไร เรามาดูหน้าตัดมันนะครับ ปกติหน้าตัดเหล็กสิบหกมิลคือเท่าไหร่ สองจุดศูนย์หนึ่ง เหล็กสิบหกมิล สองจุดศูนย์หนึ่ง ก็แสดงว่าผมแสดงว่าไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยผมว่าเขาใช้ standard ทั่วไปที่เขามาระบุอยู่ แต่ถ้าเราลองคิดกลับว่าถ้าคุณเอามวลกลับไปคิดอ่ะ มันจะได้หน้าตัดที่เล็กลง ถูกไหมครับ สมมุติว่าเอาเป็นเคสว่าตอนเนี้ยอันนี้มันยังผ่านมอกนะครับ เพราะมอกรู้สึกจะ หนึ่งจุดสี่เก้า มั้ง แต่จริงๆเราก็ควรจะเตือนแล้วนะว่ามันไม่ค่อยดีแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่บอกว่าใช้ไม่ได้แต่ความหมายคือตอนเนี้ยถ้าสมมุติสมมุตินะครับ มันต่ำกว่ามาตรฐาน สมมติมาตรฐานตอนเนี้ยบวกลบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่ำสุดต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า คุณออกมาที่แค่ หนึ่งจุดสี่ห้า ตอนนี้เราไม่มีเหล็กเราต้องใช้เหล็กทำงาน เราควรจะ reject หรือเราควรจะใช้งาน อะไรนะ เออจริงๆถ้าถ้าผมนะถ้าผมนะ ใช่ ใช่ ถ้าเราไม่มีเหล็กเนี่ยเราไม่ใช่บอกว่าเหล็กไม่ได้แล้วบอกไป reject ผมไม่ให้ใช้เพราะผิดแล้วใช้ไม่ได้ แต่ผมให้คำนึงว่าเราไม่มีเหล็กนะ เพราะงั้นสิ่งหนึ่งที่มาช่วยได้คุณสามารถที่จะคิดกลับได้นะ ว่าหน้าตัดมันเหลือเท่าไหร่ จาก แอด ยี่สิบอาจจะขอว่าเป็น แอด สิบแปด ได้ไหม อันนี้เป็นการชดเชย เป็นการชดเชย อันนี้หมายถึงว่าเราเราใช้หลักวิศวะเข้ามาช่วยในการที่จะพิจารณาหนึ่ง strength ต้องผ่านก่อนนะ elongation ต้องผ่านนะ แล้วมาดู mass ถ้า mass mass ตกแก้โดยวิธีนี้นะครับแต่ถ้า elongation ไม่ผ่านใช้ไม่ได้นะครับ stress ตรงนี้ผ่าน elongation ไม่ผ่านผมว่าต้องไปตรวจแล้วนะ แสดงว่าสองรายการนั้นต้องผ่านก่อนเราถึงค่อยกลับมาคิดตรงนี้กัน นี่ผมให้ให้ให้มุมมองคิดนะครับว่าจริงๆแล้วอย่าไปคิดบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้ตามข้อกำหนดแล้วก็ reject โอ้ผมว่าอันนั้นเราคงจะมีปัญหาทันที กลับมานั่งคิดไปพยายามผมที่เอาตรงนี้เข้ามาพูดเนี่ยเพราะบางทีเราไม่ค่อยไปดูข้อกำหนดอื่นกัน ผมทำงานอยู่กับศาลตอนนี้ผมเจอปัญหาเรื่องข้อกำหนด บางทีเราไปเปิดแค่ข้อกำหนดในของ ของที่ผู้ออกแบบกำหนดไว้ เขาก็จะถามว่าไอ้นี่ได้ไหมไอ้นั่นได้ไหมกลายเป็นผมทำงานผมต้องทำการบ้านเข้าไปเยอะ ต้องไปตรวจของคนนู้นคนนี้คนนั้นด้วยว่าเออมันมีข้อกำหนดอะไรเพื่อที่จะเข้าไปตอบเพราะพออยู่ในห้องเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะมาเหมือนเอาข้อมูลพวกนี้ เพราะเวลาผมอยู่ในห้องเนี่ยจริงๆของ เอ่อคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ย เราเหมือน กึ่งๆจำเลยยังไงก็ไม่รู้ทำงานออกมา เขาก็จะมาเหมือนถามว่าเอ้ยคุณดูหรือยังคุณทำนู่นหรือยังคุณตรวจนี่หรือยังอะไรเงี้ยกลายเป็นเราต้องทำงานมากขึ้นเพื่อที่จะเอาข้อมูลเนี่ยเข้าไปตอบให้ได้ เพราะงั้นจริงๆพยายามพูดว่า อย่าดูแค่รายการประกอบแบบฝากให้ทุกคนดูข้อกำหนดอื่นๆเพิ่มด้วยอันนี้เป็นการเสริมข้อมูลตัวเองนะครับเพื่อที่จะเอามาประกอบในการที่จะอนุมัติ